ช่วงนี้ฝนตกเยอะมาก แล้วก็ต้นมิ้นก็เจริญงอกงาม แล้วบางช่วงก็ บางแปลง หรือว่าบางตะกร้านะครับ เพราะลุงปลูกต้นมิ้นท์ใส่ตะกร้า แล้วก็บางตะกร้าเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า เหมือนโดนเชื้อราหรือเหมือนโดนอะไรบางอย่าง แล้วใบมันก็เหลืองๆไป คราวนี้ เมื่อหลายวันก่อนลุงตัดไปชำ5ต้น5ต้นนะครับ6ต้นมั้ง6กิ่งนะครับ แล้วพอเราไปชำดู คือไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าตัวเองจะทำได้หรืออะไรเงี้ย เพราะว่าไม่เคยทำ ก็ มีก็เกรงๆกลัวๆว่าไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไรบางอย่าง เพราะว่า เราไม่ชินเราไม่ถนัดอะเนาะ พอคราวนี้ก็เลยคิดว่า เมื่อ6ต้นนั้นมันรอดแล้วอะรอดทั้ง6ต้นเลยนะ แล้วพอ6ต้นรอดอะลุงก็เลยว่า เนี่ยเราปรุงดินแบบนั้นน่ะ แล้วก็เอามาใส่กระถาง ก็เลยเป็นเหตุให้พอดีว่ามีถาดเพาะอยู่ก็เลย เราใส่ถาดเพาะเลยดีกว่า เพราะว่าถ้ามันโตขึ้นมาเราก็จะได้แยกออกถาดเพาะแล้วก็เอาไปปลูกเลย นะฮะก็ทดลองทำดู นะครับวันนี้ก็ได้ประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8แถว8คูณ4นะก็30กว่านะ32นะก็ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากที่ทำถ้าชุดนี้ประสบความสำเร็จนะ ลุงก็ ถ้ามันไม่เหี่ยวนะ3วันเนี่ยถ้า3วันเนี่ยเราวัดผลกันเลยว่า3วันเนี่ยถ้ามันไม่เหี่ยว ไม่เฉาแล้วอาจจะมีแตกยอดมาใหม่เหมือนกับไอตัวที่เคยทำก่อนหน้านั้น ก็ ลุงก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือ ลุงเชื่อว่าการทำ เอาวัสดุปลูกพวกเนี้ย มาใส่กระถางไว้แล้วก็หรือไม่ก็มาใส่วัสดุปลูกไว้อะ แล้วค่อยเอามาชำกิ่งค่อยมาชำต้นกิ่งมิ้นท์เนี่ยเราตัดมาเนี่ย ค่อยทำทีหลังเนี่ยมันก็จะดีกว่าเพราะว่า น้ำเราลดน้ำนะมันจะได้ล้างเศษล้างอาหารที่เข้มข้นออกไป ล้างปุ๋ยที่มันเข้มข้นออกไปแล้วก็จะได้ เจริญงอกงามต่อได้นะครับก็เลยเนี่ย เลยใส่มาเตรียมไว้1 2 3 4 5 6 6 6อันนะนี่ถ้าได้ก็คือเยอะมากเลยนะ6 อันก็คือ32 6 32 6 4 32นะ ก็ประมาณ1ก็คือ3อันร้อยอ่ะ4ก็คือ3อันร้อย3อันร้อยนี่ยังไม่ถึงนี่คือ100ก็คือประมาณ200กว่าต้นเลยนะ ถ้าทำเสร็จปุ๊บลุงจะได้มิ้น200กว่าต้นแล้วคราวนี้นะเราก็จะมาต่อกันอีกว่าถ้า200กว่าต้นมิ้นเนี่ยแล้วมันจะไปต่อยังไงกันได้เราลุงจะมาเล่าให้ฟังต่อไปเนาะ